ตอนนี้บรรยากาศนะครับ ยิ่งเย็นนะฮะ ยิ่งเย็นนะครับ คนก็นะเริ่มหลั่งไหลเข้ามานะครับ นี่นะครับ อากาศก็นะเริ่มเย็นนะฮะ ก็เริ่มหนาวนะครับ มีลมโชยๆ นะฮะ สุรินทร์ตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับ นะ จะเห็นว่ารถที่ขับผ่านไปผ่านมาครับ ก็จะมีการส่งสัญญาณนะฮะ หรือบีบแตรนะครับ เพื่อบอกให้รู้ว่านะฮะ ขอทางนะครับ ง่ายๆ นะฮะ เป็นการขอทางนะครับ ก็นะ บางท่านนะก็ได้เลขนะ ได้โชคแล้วนะ ก็นะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ส่วนนะฮะ FC ท่านใดที่นะครับเพิ่งมาก็นะครับ ตอนนี้ก็เรามีนะครับฝ่ายบริการนะครับ ไม่จะเป็นนะฮะน้ำแดงนะครับ มีน้ำแดงมีธูปนะครับ ท่านไม่ต้องเตรียมมาจากบ้านนะครับ เรามีให้บริการนะครับ นี่ครับ ธูปบูชานะครับ ไม่แพงนะฮะ มาซื้อเอาข้างหน้าได้นะครับธูปบูชานะครับมีนะฮะ ทางนั้นก็นะยังหลั่งไหลมานะครับไม่ขาดสายนะครับวันนี้ก็ นะครับจะ6 โมงเย็นนั้นนะครับ นี่นะครับ คนนะยิ่งเย็นฮะยิ่ง เย็นฮะยิ่งนะครับมาเยอะนะครับ นะครับก็นะครับ สถานที่ก็จะนะฮะคับแคบไปนิดนึงนะครับก็ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับสำหรับนะครับ FC นะครับหลักกิโลของเรานะครับก็ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะอยู่ในเส้นนะฮะของแนวจราจรพอดีนะครับก็ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ฮัลโหลแม่สอบถามนะครับแม่มาจากไหนครับ
มาจากนี้บ้านคะเนกนี่เอง
โอ้อันนี้แม่มาไม่ไกลครับเจ้าถิ่น
เลยเจ้าจิต
วันนี้แม่ได้เลขหรือยังครับ
ยัง
ยังโอ้นี่แม่ก็เพิ่งจะมาขอนะฮะงวดแรกเหมือนกันนะครับ ก็นะครับพี่สอบถามพี่มาจากไหนครับ มาจาก
บ้านคะเนก
อ๋อครับ เพิ่งมาใหม่นะครับ